กราบเรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพ กรณีนายสุเทพเทือกสุบรรณ ขู่คุกคามว่า จะจับกุมตัวท่านนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีนั้น ผมอยากกราบเรียนว่า นายสุเทพเทือกสุบรรณขณะนี้ ถูกหมายจับจากศาลอาญา ในข้อหาเป็นกบฏ ในราชอาณาจักร ดังนั้นอยากเตือนนายสุเทพเทือกสุบรรณว่า อย่าฮึกเหิมมากนัก เพราะผมได้กำชับให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ติดตามจับกุมตัวนายสุเทพ และพวกทุกคนที่มีหมายจับ มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยเร่งด่วน เพราะหากปล่อยให้กบฏ อย่างนายสุเทพเทือกสุบรรณ ออกมาข่มขู่ จับกุมใครๆก็ได้ ตามอำเภอใจนั้น บ้านนี้เมืองนี้คงไม่มีขื่อไม่มีแปรอีกต่อไป โจรผู้ร้าย ก็จะเอาไปเป็นแบบอย่าง ที่ไม่ดีได้ กฎหมายบ้านเมืองมีไว้ก็ไม่มีความหมาย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องดำเนินการ ตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด นายสุเทพ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง กรณีนายสุเทพเทือกสุบรรณ ขู่คุกคามว่า จะจับกุมตัวท่านนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีนั้น ผมอยากกราบเรียนว่า นายสุเทพเทือกสุบรรณขณะนี้ ถูกหมายจับจากศาลอาญา ในข้อหาเป็นกบฏ ในราชอาณาจักร ดังนั้น อยากเตือนนายสุเทพเทือกสุบรรณว่า อย่าฮึกเหิมมากนัก เพราะผมได้กำชับให้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ติดตามจับกุมตัวนายสุเทพ และพวกทุกคนที่มีหมายจับ มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ โดยเร่งด่วน เพราะหากปล่อยให้กบฏ อย่างนายสุเทพเทือกสุบรรณ ออกมาข่มขู่ จับกุมใครๆก็ได้ ตามอำเภอใจนั้น บ้านนี้เมืองนี้คงไม่มีขื่อไม่มีแปรอีกต่อไป โจรผู้ร้าย ก็จะเอาไปเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีได้ กฎหมายบ้านเมืองมีไว้ ก็ไม่มีความหมาย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องดำเนินการ ตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด ขอบคุณครับ